สวัสดีครับผมพี่ตั้ม TAMIYA นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำเป็นตัวอย่างนะครับในการถอยเทียบฟุตบาททางด้านฝั่งขวามือครับโดยการดูกระจกมองข้างนะครับดูด้านหน้ากะระยะยังไงมีวิธีการสังเกตยังไงนะครับแล้วก็มีวิธีการคืนพวงมาลัยยังไงนะนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า คลิปนี้เพื่อนๆจะได้ประโยชน์อะไรบ้างนะครับก็เทียบฟุตบาทให้ได้มากที่สุด ชิดมาก ชิดฟุตบาทมากที่สุดโดยที่ล้อแม็กไม่ไปคู่ฟุตบาทนะครับเรามาดูกันครับว่าทำยังไงบ้างไปดูกันครับแต่ก่อนที่จะไปดูครับฝากเพื่อนกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับอ่ะกดแล้วใช่ไหมครับถ้ากดแล้วไปดูกันเลยไปครับผม นะครับสำหรับเพื่อนๆนะเวลาจะจอดรถเทียบฟุตบาททางด้านฝั่งขวามือนะครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาทำเป็นตัวอย่างมุมมองคนขับเลยนะนะครับ เวลาเราจะเทียบฟุตบาทนะครับ ปึ๊บอ่ะเดินหน้ามาเทียบแล้วมันไม่ตรงนะครับมันไม่ชิดนะครับเราก็จะถอยหลังนะครับ ถอยหลังดูยังไงเราจะใช้กระจกมองข้างในการดูนะครับว่า เราจะดูยังไงเดี๋ยวผมจะทำเป็นตัวอย่างเพราะว่าเพื่อนๆหลายคนนะครับดูแล้วก็งงนะครับอันนี้ของจริงเลย ดูสถานการณ์จริงแล้วก็ดูกระจกมองข้างจริงๆว่า มุมมองคนขับเนี่ยเวลาผมมองกระจกมองข้างแล้วผมกะยังไง เพื่อนๆลองนำไปปฏิบัติตามดูครับว่าเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูสัก สองสาม ครั้งนะครับเพื่อนๆน่าจะจำได้แล้วล่ะน่าจะ น่าจะจับทางได้แล้วล่ะนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับ นะครับเราเดินหน้ามานะครับทางฝั่งขวามือเนี่ยจะเป็นฟุตบาทนะครับเราจะจอด จะรอเราจะจอดนะครับเทียบฟุตบาททางฝั่งขวามือนะครับไม่ว่าจะไปตลาดหรือว่าไปทำธุระส่วนตัวจอดบ้านเพื่อนนะครับ นะครับไปงานศพบ้านเพื่อนอะไรเงี้ยนะครับไปงานสังสรรค์บ้านเพื่อนอย่างเงี้ย เราจะจอดเทียบฟุตบาททางฝั่งขวามือนะครับ อันดับแรกเลยนะครับเราเดินหน้ามาเนี่ยเราจะให้นะครับเส้น ขอบถนนเนี่ย ขอบฟุตบาทเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นขอบฟุตบาทขอบถนนนะครับ ให้อยู่ตรงกลางระหว่างพวงมาลัย กับ เสาเอนะครับให้อยู่ตรงกลาง อยู่ตรงชิดพวงมาลัยก็ได้ชิดเสาเอก็ได้แล้วแต่ขอให้อยู่ตรงกลางพอนะครับแล้วเราจะถอยหลังเทียบฟุตบาทนะครับโดยใช้กระจกมองข้างเป็นตัวกะระยะนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับนะครับ เดินหน้ามาครับเดินหน้ามาแล้วเบี่ยงครับเบี่ยงขวามาเลยครับ เบี่ยงขวามาครับผมนะครับเบี่ยงขวามานะครับพอรถเข้าหานะครับ ตั้งตรงครับปึ๊บนะครับพอนะครับเราดูว่าไอ้เส้นเนี่ยนะครับ มันอยู่ตรงกลางระหว่าง ขอบเนี่ยขอบของพวงมาลัยนะครับกับ โคนเสาเอนะครับอยู่ตรงกลางเลย จะเบียดฝั่งไหนก็ได้นะครับถ้าเพื่อนๆเป็นรถกระบะหน้ายาวไม่มั่นใจก็ให้อยู่ใกล้ๆเสาเอแล้วค่อยดึงออกซ้าย ถ้าเพื่อนๆครับเป็นรถเก๋งทั่วไปหน้าสั้นๆก็ให้มาอยู่ใกล้ๆพวงมาลัยหรืออยู่ตรงกลางก็ได้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเอาที่ว่า เรามั่นใจแค่นี้พอกะแค่นี้พอแล้วคิดว่าล้อแม็กไม่ไปครูดนะครับเดินหน้าตรงมาครับแล้วให้ ตรงส่วนนี้นะครับอ่าอยู่อยู่แถวๆตรงกลางระหว่างโคนเสาเอ โคนเสาเอตรงนี้นะกับกระจกมองข้างที่เรามองมาเนี่ยนะครับอยู่อยู่ในนั้นอ่าเราก็จินตนาการว่าว่าหลังกระโปรงเนี่ยมันมีแนวมาอย่างนี้แนวมาอย่างนี้ปุ๊บอ่า เนี่ยนะครับเพราะว่าจริงๆเรามองไปเรามองไม่เห็นหรอกว่าตรงไอ แนวเส้นของฟุตบาทเนี่ยนะครับมันมายังไงนะครับแต่เราจินตนาการดูนะครับดูเนี่ยเส้นปุ๊บเนี่ย ใช้จินตนาการนะครับว่าตามว่ามันคือจริงๆอ่ะแนวฟุตบาทมันเป็นเส้นตรงอยู่แล้วใช่ไหม พอมันโค้งมาเนี่ยเอ้ยพอมันโค้งทำไมหรอพอมันตรงมาครับตรงมาปุ๊บเนี่ยปุ๊บเนี่ย เนี่ยพอตึงพอมันตรงมาเราก็จินตนาการว่ามันต้องเป็นเส้นตรงประมาณนี้นะครับมันก็อยู่ประมาณนี้แล้วก็ดึงออกซ้ายครับดึงออกซ้ายปุ๊บดึงออกซ้ายไปนะครับดึงออกซ้ายปุ๊บพอดึงออกซ้ายปุ๊บนะครับเราจะมีความรู้สึกว่าเราเริ่มห่างออกจากฟุตบาทแล้วนะครับทีนี้เราก็มาดูกระจกมองข้างครับว่า เราขนาน เนี่ยตัวถังรถเราขนานกับเส้น ขอบฟุตบาทด้านข้างไหมนะครับ พอเราดูปุ๊บอ่ะพี่ตั้มครับมันมีระยะห่างนิดนึงนะมันมีระยะห่างอย่างนี้ เวลารถวิ่งมาทางฝั่งซ้ายเนี่ยเขาก็จะมาเบียดมาครูดเราได้ดังนั้นเราต้องชิดฝั่งขวาใช่ไหมครับพี่ตั้มครับถูกต้องครับอ่าเมื่อเรา เดินหน้ามาช้าๆปุ๊บแล้วก็ดูกระจกมองข้างเราเห็นว่า ตัวถังรถเรานะ ตัวถังรถเราเนี่ยขนานกับฟุตบาทเนี่ยนะครับมีมีแนวเดียวกันอ่าเป็นคู่ขนานกันเลยนะครับ ไม่ต้องตรงเป๊ะก็ได้นะเอาคร่าวๆก็พอครับสำหรับมือใหม่นะครับไม่ต้องแบบพี่ตั้มครับต้องลงไปวัดครับอืมด้านข้างห่างไปสองมิลครับพี่ตั้มครับไม่ได้ครับไม่ต้องขนาดนั้นครับเอาคร่าวๆเอาคร่าวๆเอาเท่าที่ตาเราเห็นมองว่าแล้วมันขนานถือว่าโอเคแล้วนะครับอ่าเพราะว่ากระจกมองข้างแต่ละคนเนี่ยยี่ห้อไม่เหมือนกันรุ่นไม่เหมือนกันบางทีเรามองดูเนี่ย ว่ามันขนานแต่พอลงไปดูข้างนอกโอ้โหทำไมมันเฉอย่างนี้นะครับก็แล้วแต่นะนะครับเอาคร่าวๆพอนะครับพอนะครับตัวถังรถเราขนานปุ๊บคือเราตรงครับ คือเราตรงอ่ะคือเราตรงพี่ตั้มครับเมื่อกี้หมุนไปกี่รอบคือล้อตรงแล้วงงครับมันมันตรงจริงหรือเปล่าวิธีการเช็คล้อตรงครับง่ายๆเลยครับ ลองปล่อยเบรกครับเท้าปล่อยเบรกแล้วเดินหน้าครับแล้วดูอาการว่ารถเดินหน้าไหม รถเดินไปตรงๆไหมอ่ะลองดูครับปึ๊บปล่อยเบรกครับอ่าถ้ารถเดินตรงๆแบบนี้ ถือว่าโอเค รถไม่เฉียงพี่ตั้มครับถ้ารถเฉียงมันจะเป็นยังไงครับอ่ะเดี๋ยวผมลองดูนะปึ๊บอ่ะ พวงมาลัยด้านบนเนี่ยกลับมาอยู่ด้านบน แต่จริงๆล้อเฉียงนะครับทีนี้เรามาดูครับว่าถ้าล้อเฉียงมันจะเป็นยังไงปล่อยเบรกครับปึ๊บเห็นไหมครับรถเฉียงออกด้านข้างเลย นะครับเห็นไหมครับรถเฉียงออกด้านข้างเรารู้สึกได้เลยว่าเอ้ยรถมันเฉียงออกด้านข้างนะครับพอรถเฉียงออกด้านข้างเนี่ยไม่ใช่ละนะครับ มันรถรถไม่ตรงนะพวงมาลัยตั้งตรงก็จริง นะครับพวงมาลัยตั้งตรงก็จริงแต่รถเฉไม่ตรงพี่ตั้มครับแก้ยังไงครับเวลาแก้นะครับรถเฉไปฝั่งไหนหมุนสวนไปฝั่งตรงข้ามเลยครับหมุน หมุนครับปุ๊บพอเราหมุนปุ๊บ ล้อเราตรงหน้าเราเฉไปทางฝั่งขวาใช่ไหมเอ้ยเฉไปทางฝั่งซ้ายใช่ไหมดังนั้นเมื่อกี้เราหมุนไปฝั่งซ้ายนะครับมันเฉไปฝั่งซ้ายเราต้องคืนนะครับคืนไปทางฝั่งขวาอีกรอบนึงครับ ดึงให้รถกลับมาครับดึงรถกลับมาปุ๊บอ่าพอรถกลับมาปุ๊บเราดูเราดูว่า ท้ายรถเรานะครับ เข้ามาเข้ามาในแนวเดียวกับ เข้ามาในแนวเดียวกับฟุตบาทแล้วนะครับเราก็คือล้อตรงครับ คือล้อตรงก่อนปึ๊บอ่าคือล้อตรงทีนี้ พี่ตั้มครับมันไม่ตรงครับเมื่อกี้หมุนเลยไปหน่อยอ่ะพอมันไม่ตรงปุ๊บท้ายรถเราชี้ไปทางฝั่งขวาเราดึงขวาครับดึงขวาครับปุ๊บแล้วรอรอดูครับขนานหรือยังนะครับรอดูนะว่าขนานหรือยังขนานแล้วปุ๊บอ่ะถ้าขนานแล้วปุ๊บคือล้อตรงครับอ่าแบบนี้ครับ ดังนั้นเพื่อนๆจำไว้เลย ท้ายรถชี้ไปทางฝั่งไหน เราต้องหมุนพวงมาลัยไปฝั่งนั้นนะครับ เทคนิคเดียวกันเลยก็คือ เราต้องการไปฝั่งไหนไม่ว่าจะเดินหน้าหรือถอยหลังนะครับ เราต้องการให้รถไปฝั่งไหนหมุนพวงมาลัยไปฝั่งนั้นนะครับ จะเดินหน้าไปฝั่งขวาหมุนขวาจะเดินหน้าไปฝั่งซ้ายหมุนซ้ายถอยหลังเหมือนกันถอยหลังถ้าเราต้องการให้รถไปด้านอ่าถอยหลังเนี่ยเราต้องการให้รถไปด้านขวาเราก็หมุนขวาเราต้องการให้รถไปด้านซ้ายเราก็หมุนพวงมาลัยฝั่งซ้ายนะครับก็คือ ต้องการให้รถไปฝั่งไหนไม่ว่าจะเดินหน้าหรือถอยหลังหมุนพวงมาลัยไปฝั่งนั้นครับอ่ะทีนี้กลับเข้าเรื่องครับ กระจกมองข้างเราดูแล้วขนานเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ใส่เกียร์ถอยหลังครับ ใส่เกียร์ถอยหลังหมุนพวงมาลัยหนึ่งรอบครับ แล้วเฉมาครับรถมันจะเฉเข้ามานะดูนะครับรถมันจะเฉเข้ามาปุ๊บพอเฉเข้ามาให้ท้ายรถเรานะครับบังฟุตบาทครับ ปุ๊บอ่ะบังฟุตบาทแบบนี้นะ จำไว้นะครับบังฟุตบาทแบบนี้ อ่านะครับเมื่อเมื่อเรารถตั้งตรงทำให้รถตั้งตรงเรียบร้อยแล้วทีนี้เราจะถอยนะครับถอยหลังเพื่อเอาท้ายเราเนี่ยครับ เอาตัวเอาตัวรถเราเนี่ยนะครับไปชิดฟุตบาทนะครับเราต้องถอยหลังนะครับอ่ะทีนี้นะครับเรามาใส่เกียร์ถอยหลังครับ นะครับใส่เกียร์ถอยหลังหมุนขวาหนึ่งรอบนะครับเพราะว่าเราต้องการให้ท้ายรถนะครับไปทางฝั่งขวาครับ แล้วปล่อยรถไหลมาครับปล่อยเบรกครับรถจะเคลื่อนที่เข้าหาท้ายเรานะครับมันจะมุ่งหน้าเข้าหาฟุตบาทครับแล้วเราก็นะครับให้ท้ายเรานะครับบังฟุตบาทนะนะครับ บังฟุตบาทแบบไหนครับอ่ะบังฟุตบาทแบบนี้ครับอ่าบังฟุตบาทแบบนี้เรียบร้อยปุ๊บนะครับคือรถตรงครับปุ๊บถอยมาตรงๆครับ ถอยมาถอยมาปุ๊บนะครับพอถอยมาได้ระยะหนึ่งครับปุ๊บแล้วหมุนซ้ายหนึ่งรอบครับ แล้วรอดูครับรอดูท้ายรถนะ รอรอดูท้ายรถครับว่ามันจะเริ่มขนานกับฟุตบาทครับมันจะเผยฟุตบาทมาใช่ไหมครับเผยมาปุ๊บนะครับเราก็รอดูครับค่อยๆถอยมาครับอ่าค่อยๆถอยมานะแล้วก็รอดูครับว่ามันขนานหรือยังนะครับ รอดูว่าขนานหรือยังนะครับเช็คครับเช็ค ช้าๆไม่ต้องรีบนะช้าๆใจเย็นไม่ต้องรีบครับรอดูขนานหรือยังขนานหรือยังอ่าขนานหรือยังครับ โอ้พี่ตั้มครับขนานแล้วครับแบบนี้ครับอืมขนานแล้วครับ ผมว่าผมว่าผมขนานแล้วนะอ่ะถ้าเพื่อนๆคิดว่าขนานก็ถือว่าโอเคนะครับไม่ต้องแบบโอ้โหพี่ตั้มครับด้านหน้าเฉด้านหลังขนาน ไม่ได้ครับพี่ตั้มครับไม่ต้องไปซีเรียสขนาดนั้นนะครับมันไม่มีแบบ เป็นข้อสอบมันไม่มีมันเป็นมันเป็นบทเรียนชีวิตเป็นการใช้ชีวิตประจำวันเอาคร่าวๆพอครับนะครับบางคนปวดท้องปุ๊บโอ้โหวิ่งลงมาวัดครับปุ๊บข้างหลังขาดอีกสองมิลครับแต่ปวดท้องจะแย่แล้วแต่ไม่เป็นไรครับขึ้นรถมาใหม่ครับถอยเข้าใหม่ครับไม่ต้องขนาดนั้นครับเอาคร่าวๆพอให้มันขนานนะครับไม่ต้องมาไม่มีใครมาตรวจสอบว่าขาดไปสองมิลขาดไปสามมิลไม่มีครับเอาแค่ขนาดคร่าวๆพอพอขนาดคร่าวๆปุ๊บอ่ะเรียบร้อยปุ๊บเราก็ทำการนะครับปุ๊บเราก็คือล้อตรงครับปุ๊บอ่ะคือล้อตรงปุ๊บอ่ะคือล้อตรงเรียบร้อยปุ๊บพี่ตั้มครับชัวร์ป่ะครับฝั่งไหนฝั่งเมื่อกี้หมุนไปฝั่งไหนอ่ะเช็คสิครับนะครับ เมื่อกี้ล้อตรงใช่ไหม คือล้อตรงถูกหรือเปล่าอ่ะลองปล่อยเบรกครับปล่อยเบรกช้าๆครับ รถถอยตรงๆไหมถอยตรงๆครับอ่ะถ้าถอยตรงๆปุ๊บ ใส่เกียร์ พี ครับ เรียบร้อยครับ อ่านี่ก็คือวิธีการ ถอยเทียบฟุตบาททางฝั่งขวามือครับเป็นวิธีการที่เราจะต้อง ฝึกซ้อมนะครับฝึกซ้อม เดี๋ยวฝั่งซ้ายมือเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกทีนึงแต่ทำคล้ายๆกันทำคล้ายๆกันเพียงแต่ว่าเราก็จะมองกระจกมองข้างฝั่งซ้ายแต่คลิปนี้เอาฝั่งขวาก่อนนะครับฝั่งขวาก่อนอ่ะเดี๋ยวผมทำให้เพื่อนดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ทำให้เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่ง ไปดูกันครับ อ่าเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะทำเร็วๆนะครับ ทำเร็วๆเลยนะครับดูว่าจะไม่ พูดทีละขั้นตอนจะทำไปด้วยคุยไปด้วย เพื่อเพื่อนๆจะได้เห็นภาพนะครับ นะครับไปดูกันครับ ปึ๊บเดินหน้ามานะครับหมุนขวาหนึ่งรอบครับ นะครับเฉเข้าไปปึ๊บนะฮะเฉเข้าไปปึ๊บ อยู่ในแนวปึ๊บคือรถตรงครับ เดินตรงไปครับ ปึ๊บ อ่ะพอแนว พอแนวรถเอ้ยแนวฟุตบาทแนวฟุตบาทอยู่ตรงกลางระหว่าง พวงมาลัยกับคนใส่เอปึ๊บนะครับดึงซ้ายครับ พอดึงซ้ายปึ๊บรถโค้งมาดูกระจกมองข้างนะครับว่าขนาดเมื่อไหร่ ขนาดหรือยัง ขนาดหรือยัง อ่ะ นะครับถ้าขนาดแล้วนะครับปึ๊บอ่ะคือเราตรงครับ ปึ๊บเนี่ยเดินตรงเดินหน้าตรงไปหน่อยนึงนะครับเดินหน้าตรงไปก่อนนะครับ เดินหน้าไปเพื่อมีพื้นที่ในการถอยหลังนะนะครับอ่ะโอเคอันนี้ผมถ้าเพื่อนๆมีพื้นที่นะครับ ถอยหลังได้เลยแต่ตรงนี้ด้านหลังผมไม่มีพื้นที่นะ นะครับไม่มีพื้นที่ดังนั้นผมขออนุญาตนะครับเดินหน้ามาก่อนเพื่อให้มีพื้นที่ในการถอยหลังนะครับทีนี้เมื่อ ได้พื้นที่ละโค้งมาเรียบร้อยแล้วเราจะถอยหลังไปเทียบนะครับถอยหลังเอาเท้าเราเนี่ยไปเทียบฟุตบาทครับใส่เกียร์ถอยหลังครับ แล้วหมุน ขวาหนึ่งรอบครับเพราะว่าเราต้องการให้รถไปทางขวาครับหมุนขวามาปุ๊บนะครับ แล้วรอครับรอให้รถบังนะครับ บังฟุตบาทครับ อ่ะพอบังฟุตบาทแบบนี้ปุ๊บคือเราตรงครับ ถอยมาตรงๆครับ ถอยมาปุ๊บแล้วทยอยหมุนซ้ายครับ รอดูครับ รอดูว่าท้ายรถเราขนานหรือยังนะครับไหลมาเรื่อยๆครับไหลมาเรื่อยๆครับ ไหลมาเรื่อยๆครับปึ๊บนะครับขนานหรือยังขนานหรือยังนะครับรอดูครับเช็คครับเช็คครับขนานหรือยังขนานหรือยังเช็คครับเช็คนะหยุดปึ๊บอ่ะ คร่าวๆครับประมาณนี้คร่าวๆนะครับเอาคร่าวๆพอนะครับเมื่อขนานอ่ะทีนี้พอขนานปุ๊บคือเราตรงครับปึ๊บอ่าคือเราตรงแล้วถอยตรงๆครับแบบนี้ครับ อ่านะครับอ่าถ้าเพื่อนๆคิดว่า อ่าถอยหลัง ชิดเกินไปจะเดินหน้าก็ใส่เกียร์เดินหน้าครับ เดินหน้าตรงๆปุ๊บอ่ะ พี่ตั้มครับชิดอีกหนึ่งชิดอีกหน่อยนึงได้ไหมได้ครับดึงขวานิดนึงครับดึงขวาปุ๊บดึงขวานิดเดียวปุ๊บแล้วคืนครับ อ่าพอดึงดึงขวาเสร็จแล้วก็ดึงซ้ายนะครับให้รถตั้งตรงนะครับปุ๊บอ่าไปทีละนิดครับอ่าดึงขวาอีกหน่อยนึงครับ อืมเดินหน้าไปนิดนึงแล้วดึงซ้ายครับ อ่านะครับเห็นไหมครับ เราจะเห็นว่าท้ายรถเราเบียด เบียดมากๆเลยครับอ่าเบียดมากๆเลยเบียดขอบฟุตบาทนะครับประมาณนี้นะครับพอเดินหน้าไปก็ดึงขวานิดนึงแล้วก็คืนแล้วก็ดึงซ้ายนะครับเดินหน้าไปนิดนึงดึงขวาปุ๊บแล้วก็คืนแล้วก็ดึงซ้ายครับนะครับการดึงขวาเพื่อดึงรถเข้าฝั่งหาฟุตบาท คือเราตรงปุ๊บ แต่หน้าเราแต่รถเรายังเข้าหาฟุตบาทอยู่ดังนั้นเราต้องดึงซ้ายเพื่อดึงรถออกมาจากฟุตบาทนะครับให้รถขนานกับฟุตบาทนะครับ นี่คือวิธีการ คุมรถนะครับวิธีการมองกระจกมองข้างวิธีการคุมพวงมาลัยให้รถเราขนานกับฟุตบาทแล้วก็จอดชิดฟุตบาทได้นะครับ จะเดินหน้ามาปุ๊บเทียบฟุตบาททีเดียวได้ ก็สามารถทำได้เพียงแต่ว่า กรณีนี้ต้องไม่มีขอบฟุตบาท เป็นฟุตบาทในระนาบเดียวกัน ตีโค้งเข้าไปได้เลยแต่ถ้ามีขอบฟุตบาทปุ๊บ เดินหน้าตรงไปเลี้ยวเข้าปุ๊บได้เลย ค่อนข้างยากครับต้องต้องแบบทำบ่อยๆถนัดกะระยะได้แม่นยำเท่านั้นแต่เราเป็นมือใหม่เรายังไม่ถึงขนาดนั้นครับ เรายังไม่กล้าขนาดนั้นล้อแม็กออกมาใหม่ป้ายแดงก็กลัวจะครูด เอาคร่าวๆก่อนเดินหน้ามาปุ๊บ ให้เทียบฟุตบาทได้ก่อนแล้วก็ถอยหลังเข้า อ่าพอถอยหลังเข้าปุ๊บมีระยะห่างประมาณนึงก็ถือว่าโอเคนี่คือวิธีการ จอดเทียบฟุตบาททางด้านฝั่งขวามือก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับให้เพื่อนๆลองนำไปปฏิบัติดูครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับดูคลิปนี้แล้วชอบแม่พี่ตั้มครับชอบมากๆเลยครับแบบนี้ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับการถอยเทียบฟุตบาทนะครับก็คลิปนี้นะครับเป็นมุมมองของคนนั่งเลยนะครับเพื่อนๆจะได้ดูจริงๆว่าหมุนพวงมาลัยยังไงด้านหน้ากระจกเป็นยังไงกระจกมองข้างดูยังไงสังเกตยังไงสถานการณ์จริงของจริง มุมมองจริงๆนะครับ เวลาเพื่อนๆดูปุ๊บดูหลายๆรอบดูแล้วจำไว้ อ่ะมันเหมือนของจริงมากดังนั้นเพื่อนๆก็เหมือนกับเพื่อนๆนั่งอยู่ในรถแล้วดูนะครับดังนั้นมันจะจำได้ง่ายเลยพอจำได้ง่ายปุ๊บเพื่อนๆก็จะทำได้แล้วอ่านี่อันนี้ก็คือเป็นมุมมองสำหรับอ่ารถจริงๆเลยนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับอ่าทีนี้เมื่อเพื่อนๆดูแล้วปุ๊บมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมอะไรยังไงคอมเมนต์ด้านล่างทิ้งไว้ได้เลยนะครับหรือว่าเพื่อนๆนะครับพี่ตั้มครับอยากไปพูดคุยอยากไปสอบถามอยาก ถ่ายรูปให้ให้พี่ตั้มดูว่าอย่างนี้แก้ยังไง จอยเข้ามาได้เลยครับใน Facebook กลุ่มครับเป็น Facebook กลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ใครที่ยังไม่ได้จอยเข้ามานะครับแล้วมีข้อสงสัยหรือว่าไม่รู้จะไปปรึกษาใครนะครับก็จอยเข้ามาได้เลยนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนี้ปุ๊บกดปุ๊บกดลิงก์มันจะขึ้นเด้งขึ้นหน้าจอ Facebook กลุ่มขึ้นมาปุ๊บพอเด้งขึ้นมาปุ๊บก็กดปุ่มจอยหรือกดปุ่มเข้าร่วมได้เลยนะครับใครที่ยังไม่ได้จอยเข้ามานะครับกราบเรียนเชิญครับผมจอยเข้ามาได้เลยนะครับไว้เจอกันใน Facebook กลุ่มนะครับ อ๋อแล้วก็เพื่อนๆนะครับคนไหนที่แหมพี่ตั้มครับดูคลิปพี่ตั้มมาเยอะแล้วอยากเรียนกับพี่ตั้มครับ ทำยังไงครับนะครับดูด้านล่างใต้คลิปนี้ครับ ใน description ในคำอธิบายก็จะมีทั้งเบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ เพื่อนๆแอดเข้ามาได้เลยและสอบถามได้เลยครับผมอ่าก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมอ่ะทีนี้สำหรับเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆมือใหม่ใครที่มาดูช่องนี้เป็นครั้งแรกใครที่ดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับฝากเพื่อนๆนิดเดียวครับฝากเพื่อนๆกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe นะครับก็จะเป็นการแจ้งเตือนนะเมื่อมีคลิปใหม่ๆเข้ามามีเทคนิคใหม่ๆเข้ามามีเทคนิคเด็ดๆเข้ามาเพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดทริคเด็ดๆครับดีๆครับสำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเดกันนะครับ